พร้อมแล้วค่ะ Are you ready? Yes, we are ready. อ้าวเด็กๆเราจะเล่นเกมอันนี้อ่านไหนนะลองเปิดซิว่าใครได้อะไรเร็วๆหนึ่ง ไหนไหนไหนเอาให้ครูดูซิว่าได้รูปอะไร แวนรถตู้ R rat หนู W whale ปลาวาฬ Q queen พระราชินี A ant
เอเอ็มมด
อ่ะต่อไป U umbrella
ออกแล้วล่ะเลย
อย่าอย่าปิดหน้า อย่าปิดหน้า F fish อ่ะต่อไป C C cat แมว M monkey ลิง อ่ะต่อไปอะไรอย่าทำของครู K K kite ว่าว S snake งู P pen ปากกา L lion สิงโต Y โยโย่ลูกดิ่งแบบนี้แบบนี้ Y โยโย่ลูกดิ่ง Z zebra
ที่ปากอะไร
เออเก่ง O orange
ออะไรส้ม
V van
แมนโดตู้
R rat R rat หนู เอาค่อนได้อะไรค่อนไม่หันไม่คุณแมวดูเลย ค่อน K อะไรคะ
ใครว่าว
S S อะไรคะ snake
เอ็นให้หมอ
S snake งูอ่า P P pen ปากกา
พี่เพชรปากกา
L
อะไรเอ่ย
สิงโต Y โยโย่ Y โยโย่ลูกดิ่ง
แล้วที่มามาเลย
อืมดังแบบนี้ O
โออะไรส้ม
V
อีเลโรโต้
R rat อะไร
อาเลหนู
W
แล้วดูแลปลาวาน
J
แต่ตานะ
อู้เก่งจังเลย very good เลย A A อะไรคะ
เอมด
พูดว่า A ant มด
เอมด
ดังเกินไป B
บอเด็กผู้ชาย
B boy F fish
ปลา
C cat
สีแคบแมว
D D dog สุนัข
หาหูชัด
นี่อ่ะ
ไปโยโย่ลูกติ่งอ
O
อเรนส้มบีบอยเด็กผู้ชายตีต๊อกสุนัขเอสเน็กงู
F อะไรคะ F F F
เอฟฟิปาซีแค่แมว
อ่า clap your hand clap your hand ให้อันดาด้วย A A ant มด
เอ็นมด
O O orange ส้ม B B boy เด็กผู้ชาย ไหน F fish ปลาอยู่ไหน F fish ปลา S snake งู K kite ว่าว D dog สุนัข
ไอเยอะเยอะ โอเอาแบ่งจัง บีบอยเด็กผู้ชาย
B
เอฟพีปาจีเกตแมว
F fish
เอเอสเล็กงู เคไคเงา
ใช่ใช่ถูกแล้วลูกถูกแล้ว D
ดีด็อกสุนัข
P
พีเป็นปากกา
อ้าว clap your hand ให้กัปตันด้วย อ่านได้ทุกตัวโดยที่คุณแมวไม่ต้องเรียงตัวเลย กัปตันอ่านได้หมดเลย ไหนคนต่อไปใครคะ A
เอ็นมด อีดอสุนัข
C อะไรคะ C cat
ที่แคทแมว
อ่านต่อไปอะไรคะ
สองคนนะ
ไม่เรียงตัวเด็กๆได้ตัวไหนบอกคุณครู S อ่าต่อไปอันไหนอีก ต่อไปได้คำไหนอีกคะ ได้คำศัพท์อันไหนอีก P อะไรคะ P pen อ่าได้ตัวไหนอีก O อ่า ดังๆ O orange F D dog สุนัข S อะไรคะ A อะไรคะ
เอ็มม
เก่งค่ะ O
โอเลส้ม
F
เอฟปา
C
สีข้าวแมว
อู้ทำไม very good เลย
ดีโนสูนะ
D P
สีกับ
P pen
ปีเบกับกับปากกา
B
บีบอยเด็กผู้หญิง
ผู้ เด็กผู้ชาย C
สีข้าวแมว
O
โอเลส้ม
โอ้ย clap your hand ให้ควันด้วย ได้เหมือนกันนี่นา A อะไร Y O K